สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวไทยบูมุกดาหาร channel เด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะสาวไทยบูก็สิมา เปลี่ยนยางในจักรยานให้ลูกนะคะ เพราะว่าลูกสาวบ่นมาหลายมื้อแล้วค่ะ อ่า สาวไทยบู ยางในเพิ่นแตกพี่น้อง สาวไทยบูก็เลยสิเปลี่ยนยางในแต่ว่าซื้อมา อันนี้คือสั่งมาครั้งแรกเนาะ เป็นยางในเบอร์สิบแปด สิบแปดนิ้วพี่น้อง มันใหญ่ค่ะ คือ คือสาวไทยบูบลูเนาะ ก็เลยเอาตามขอบล้อนี่ เอาเลข เอาเลขที่อยู่น้ำขอบล้อนี่ ให้เพิ่นเบิ่งนะคะ คือสาวไทยบูสั่งออนไลน์นะแม่พี่น้อง มาที่นี่ พอเอาเลขขอบล้อนี่ ปรากฏว่ายางในที่มาเนี่ยมันเป็น อ่า เท่ากับขอบล้อนี่ มันก็เลยใหญ่ค่ะ ยางในยางนอกเนาะมันก็ซ้ำกันแบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือสิบแปดนิ้วที่จริงมันต้องใส่สิบหกนิ้วนะคะ สาวไทยบูก็เลยซื้อมาใหม่ ห้าสิบบาทพี่น้อง อยู่แถวร้านค้าบ้านสาวไทยบูนี่เองนะคะ อันนี้สาวไทยบูถอดถอดล้อตั้งแต่ ตั้งแต่มือก่อนนั่น เพราะว่า ยางยางในมาสาวไทยบูกับฟ้าวเพราะว่าลูกสาวกับฟ้าวอยากปั่นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวไทยบูสิเริ่มอันนี้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อน สูบลมเข้าไป สูบลมเข้าไปจักหน่อยพี่น้อง เวลาเขาใส่มันยังบ่พับเนาะพี่น้องเนาะ เราสูบลมเข้าไปพอประมาณนะคะ สูบลมเข้าไปพอประมาณเนาะ เอาพอบ่ให้มันพับนะพี่น้อง อ่าโอเค ซ้ำนี่นะที่ได้นะ แล้วเราก็มาใส่กันเลย มาใส่ล้อกันเลย หูคนอยู่ใส่ละอ๋ออยู่นี่ ต้องหาจุดนี่ก่อน ใส่ลงไป ตรง หารูหารู แต่ยางในตัวนี้นะคะก็ คือทรงอยากน้อยๆเทียบกับตัวเก่านะพี่น้อง เหมือนจะน้อยๆอยู่ได้ไหมคะ คือบ่ใหญ่ซ้ำ สาวไทยบูก็ เหตุตามความคิดเจ้าของนะคะ บ่มีหลักการอย่างนะพี่น้อง เหตุตามความคิดเจ้าของ ก็คิดว่ามันเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ก็เลย ก็เฮ็ดตามความคิดเจ้าของ ผิดถูกก็บอกหน่อยเด้อค่ะ ว่าเอ้ยสาวไทบูเฮ็ดแบบนี้บ่ถูกนะ สาวไทบูเฮ็ดแบบนี้มันผิดนะแม่นหยังคะนี่ บอกสาวไทบูหน่อยเด้อ บ่แม่นว่าลูกสาวขี่จักรยานไปค่ะ เดี๋ยวสาวไทบูสิมาสูบก่อน สูบนะคะ สูบสูบสูบ สาวไทบูพอแล้วนะคะ น่าสิโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวไทบูสิประกอบ อ่า ต้องใส่หางปลาก่อน ใส่หางปลา ว่าจะได้พี่น้องเอ้ย โอเคอยู่เลย ตายแล้วนี่เขาเฮ้ย โอ้ยออกไปเถิด หนีบเลยพี่น้อง แตกบัดนี้ โอ้ย จักอีหยัง แต่ทางนี้ก็บ่มีหยังตันเนาะ เป็นตันหลุดออกแล้ววะ ไม่มีเหล็กเลยดิ สาวไทยบูก็ว่าสาวไทยบูเอาเข่าโขบอยู่นะพี่น้อง ว่าแต่ว่าโคบอยู่พี่น้องเอ้ย รู้จังไงนะว่าเลย ขี่ไปขี่มาล้อหลุด โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ ใช่แล้วตัวโก โกมันอยู่ใส่ เขา เขา นี้ เรียบร้อยพี่น้อง ใส่มันดู โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยจังได้นี่ สิเรียบร้อยจังได ยังขาตั้ง ลืมใส่ขาตั้ง ลืมใส่ขาตั้งพี่น้อง หกมา หมุนไปทางไหนนอกบ้าน เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะพี่น้องสำหรับการเปลี่ยนยาง โอ้ย เกือบตายพี่น้อง <laughs> เลอะเทอะไปหมดเลยสำหรับการเปลี่ยนยางในรถเนาะ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะ แต่ว่าอ่ะสาวไทบุก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวไทบุก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วค่ะเด้อ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาวไทบูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สาวไทบูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ